อ้าวประโยคนี้แปลว่าอะไรอ้าวเวลาแปลแปลตรงไหนก่อนอะไรคือประธานของประโยค Japanese people ดีมากนี่คือประธาน ตรงนี้คือส่วนขยาย โอเคไหมคะ เราก็จะแปลว่า Japanese people บอกว่าอะไร Japanese อ่าคนญี่ปุ่นทำไม have been สุดยอดให้เขาเพิ่มเลยค่ะ ไม่ถูกฆ่าก็ injure แปลว่า injure บาดเจ็บ อ่ะจำคำนี้ injure คิดง่ายๆ นึกถึงปากเจอดีมาก โอ้โหนักเรียนเป็นนักเรียนแฟนพันธุ์แท้ของเราจริงๆ injure ปากเจอนะคะ injure แปลว่าอ่าอันนี้คือถูกทำให้บาดเจ็บ โอเคไหมเพราะมันใช้โครงสร้างเป็นอะไร verb to be บวกกับช่อง สาม เรียกว่า เรียกว่าอ้าวเร็วใครใครตอบได้ verb to be บวกกับช่อง สาม passive voice เก่งมาก เรียกว่า passive voice คือประโยคที่ประธานทำไมคะ เออ ประธานถูกกระทำก็คือว่าคนญี่ปุ่นพวกนี้ทำไมไม่ถูกฆ่าก็ถูกทำให้บาดเจ็บใช่ป่ะ while traveling คืออะไร ขณะอะไรคะ traveling เดินทาง คุณจะได้คำว่า travel นะลูกวันนี้ ขณะเดินทางนะคะอ่าขณะที่เดินทางนะคะ โอเคไหม และอ้าว แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ during the past several years ก็คือว่าอะไร ช่วงระหว่างอ่าหลายปีที่ผ่านมา several บอกว่า several several หลายนะ during คือระหว่างเวลา ระหว่างหลายปีที่ผ่านมา โอเคไหมสำหรับข้อนี้ก็จะจบลงประมาณนี้ ทุกข้อที่พี่ให้ทำคือมันจะมีจุดของการที่พวกเราต้องสังเกต การสังเกตการทำข้อสอบพวกนี้คิดก่อนเลยมองตัวเลือกก่อนว่าเฮ้ยเขาต้องการจะถามเราเรื่องอะไร ถ้าเรายังระบุเรื่องไม่ได้ เราคิดว่าเราจะทำถูกปะเออส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถูก คือส่วนใหญ่มันจะต้องแบบระบุเรื่องได้ก่อนแล้วถึงจะทำถูก เพราะว่าการระบุเรื่องทำให้เราเกิดความคิดว่าเฮ้ยเราจะดูมันจากอะไร เข้าใจไหมจะพิจารณาเนี่ยต้องเอาใช้ความรู้เรื่องอะไรมา